สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะครับมีรถกระบะสวยๆเข้าใหม่นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะครับ ข้างหน้าของเรานะครับ อ่าเป็น Ford อ่า Ford Ranger นะครับ สองจุดสอง XLT นะ Hirider นะครับผม ปี สองพันสิบสาม เลยนะครับ เป็นรถตัวสูงนะครับ ยกสูงจากโรงงานนะครับ สวยมากๆนะครับผมบ้านมือเดียวนะครับคันนี้ ใครที่หาไว้ใช้งานนะครับ ราคา สองแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ พร้อมๆกัน เดี๋ยวชมรอบนอกกันนะครับ Hirider นะครับผม เป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับคันนี้ครับ XLT น่าจะเป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับผม ประหยัดน้ำมันนะครับ ช่วงล่างเกาะถนนดีเยี่ยมนะครับ เอกลักษณ์ของ Ford ครับผม สวยทั้งคันนะครับผมสีนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ตรงนี้การันตีได้เลยนะครับ เดี๋ยวแวะมาชมท้ายนิดนึงนะครับ ตรงกระบะไม่มีรูเจาะนะครับผมไม่มีรูเจาะคอกนะครับ ครับ นะฮะ มาดูดังๆนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับนะฮะเดิมๆเลยนะครับ ครับ ใครที่หาไว้ใช้งานนะครับ สองแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ นะฮะ มาชมภายในนะครับ ภายใน กระจกไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้เป็น Open Cab นะครับผมเปิดแคปได้นะครับ ครับ นะฮะ ครับดูดีนะครับภายในดูดีมากนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับเดี๋ยวดูเกียร์นะฮะ เกียร์หกสปีดนะครับ รุ่นนี้จะเป็นมีกระจกไฟฟ้ากระจกข้าง ครับพับไฟฟ้าด้วยนะครับผมกุญแจรีโมทนะครับแอร์แบ็กคู่นะครับ ตอนนี้ไมล์อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น แล้วนะครับผม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ปีนึงก็วิ่งประมาณ สองหมื่น กิโลครับสิบรถคันนี้ก็สิบปีพอดีนะฮะ เดี๋ยวดูดูตะเข็บเม็ดอาร์คก่อนนะครับ เดี๋ยว ค่อยสตาร์ทเครื่องให้ชม คันนี้ตอนไปรับตัวนะครับขับมาประมาณเกือบหกร้อยกิโลนะครับจากบ้านลูกค้านะครับ วิ่งดีมากนะครับนี่ฮะ เดินทางไกลได้สบายนะครับ ถือว่าไม่เก่าไม่เก่าไม่ใหม่นะครับผมเป็นรถปีกลางๆนะครับ ถือว่าใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ เดิมนะครับ น็อตไม่มีถอด ครับจะมี เป็นเบาะผ้านะครับใครไม่ชอบก็ไปหุ้มเป็นเบาะหนังหรือหุ้มแบบ ทั่วไปก็มีนะครับ แต่อันนี้คือเดิมๆครับจากเจ้าของเดิม ครับนี่ฮะ มี เอเบรกเป็นเบรก เอ บี เอส นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต ดูตรงพาดูตรงนี้ก่อนนะฮะ ครับ เอ บี เอส นะครับตัวท็อปนะครับตัวนี้ เดี๋ยวสตาร์ทไปเลยนะครับผม ให้ดูข้างหน้า เครื่องดีสตาร์ทติดง่ายครับเครื่องนิ่มมากนะครับ ครับ นี่ครับ สองจุดสองหก speed นะครับผมนี่ครับ มาชมด้านหน้านะครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องให้ชมไปเลยนะครับ ขออนุญาตเข้าฝากระโปรงนะครับผม หน้าเดิมๆนะครับผมนี่ฮะ แล้วเราสังเกตยังไงฮะนี่ฮะ ครับเดิมๆนะครับน็อตไม่มีถอดนะครับ อันนี้ก็ เอ บี เอส นะฮะตรงนี้คือ เอ บี เอส อ่า น็อตไม่มีถอดนะฮะฝากระโปรงเดิมนะครับ โลโก้ฟอร์ดนะครับตรงนี้ ครับ ดูง่ายนะครับคันนี้กระปุกน้ำยังเป็นสีชมพูนะครับผมจะวิ่งสองแสนกว่าปกตินะครับ อ่ะมาดูก้านวัดนะครับน้ำมันเครื่อง นะครับไม่มีควันไม่มีไอนะครับเครื่องแน่นมากนะครับคันนี้เครื่องช่วงล่างเกียร์แน่นหมดนะครับผมคันนี้ ครับเอาเกียร์ไม่มี เดิมนะครับไม่มีเยิ้มนะครับผม ใครที่หาไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ครับ part ต่างๆเดิมๆนะครับ อันนี้ดู ดูตัวเลขนะฮะเลขดีนะครับนี่ฮะ ดูกระจกนะครับ ภาษีมิถุนายนปีหกเจ็ดนะครับเกือบเกือบเต็มปีนะครับภาษีใช้ยาวๆเลยคันนี้นะครับ ครับ ภายในกว้างขวางครับ นี่ฮะ ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ คันนี้ นะฮะ คู่มือการใช้งานนะครับต่างๆมีครบหมดนะครับผมนี่ฮะ อยู่ในนี้หมดนะครับครบ ได้รถบ้านมือเดียวนะครับผม นะฮะ คู่มือจากเจ้าของเดิมนะครับ ครับ มามาเฉลยราคากันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวท่านจะว่าสองแสนกว่านี่เท่าไหร่ ครับ นะฮะข้างล่างครับ คันนี้นะครับ Ford Ranger นะครับ สองจุดสอง XLT นะครับ Hirider นะครับรถบ้านมือเดียวนะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีด ปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้ตั้งขายเงินสดอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ครับคุ้มค่ามากนะครับกับราคาครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมครับจัดไฟแนนซ์อ่าก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับผม ครับสนใจก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ